สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนวิชาสังคมนะคะ หลังจากที่เราหยุดโควิดไป วันนี้เราจะมาเรียนออนไลน์นะคะ วิชาสังคม เราจะเรียนเรื่องปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง นักเรียนรู้ไหมคะว่าเศรษฐกิจพอเพียงคืออะไรอ่ะรู้ไหมคะ อ่ะ อันดับแรกนักเรียนหยิบหนังสือขึ้นมาก่อนนะคะ หนังสือวิชาสังคมนะคะ อ่ะหยิบมาแล้วนะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือสังคม หน้าที่130นะคะ เปิดหน้าที่130เราจะมาดูเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ เศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเป็นปรัชญาที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะคะ ได้ทรงชี้แนะแนวทางในการดำเนินชีวิตให้กับประชาชนชาวไทยนะคะ โดยให้ดำเนินชีวิตแบบพออยู่พอกินพอใช้รู้จักพึ่งตนเองนะคะ ด้วยการนำหลักทรัพยากร ที่มีอยู่เนี่ยมาใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะคะ ในการดำเนินชีวิต ดังนั้นเราก็ควรจะทำความเข้าใจเกี่ยวกับปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ เพื่อที่จะนำมาใช้ประโยชน์นะคะ ในการดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้องนะคะ ทีนี้ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเนี่ยท่านได้ให้ความหมายของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไว้นะคะ ให้นักเรียนอ่านในกรอบสีฟ้าหน้าที่130นะคะ เขาจะเขียนไว้นะคะว่าพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลเนี่ยได้พระราชดำรัสไว้ให้แก่บุคคลต่างๆ เมื่อวันที่ 5 ธันวาคม พ.ศ. 2540 และพ.ศ. 2541 เนี่ยทรงให้ความหมายของเศรษฐกิจพอเพียงไว้นะคะ นักเรียนลองอ่านนะคะ นักเรียนจะรู้ว่าความหมายของความ พอเพียงนั้นคืออะไรนะคะ ทีนี้เรามาดูหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ มีแนวคิดที่ให้เรายึดหลักในการพึ่งตนเองนะคะ มีความสามัคคีในชุมชน ยึดทางสายกลางในการดำรงชีวิตนะคะ ทางสายกลางอันนี้ประกอบไปด้วย3ห่วง2เงื่อนไขนะคะ3ห่วง2เงื่อนไขนี่คืออะไร อ่ะอันดับแรกเลยนะคะ เดินทางสายกลาง อันดับแรกเลยคือพอประมาณนะคะ พอประมาณคืออะไร นักเรียนรู้ไหมคะว่าพอประมาณคืออะไร พอประมาณก็คือความพอดีไม่มากไปหรือน้อยเกินไปนะคะ โดยไม่เบียดเบียนตนเองหรือผู้อื่น เช่นวันนี้เราได้ตังค์มา5 บาท หรือ10 บาทอ่ะเราได้ตังค์มา10 บาท เรากินหมดเลยตอนเช้าตอนกลางวันขอยืมเพื่อน อันนี้เรียกว่าพอประมาณไหมคะ ไม่นะคะ อันนี้เรียกว่าไม่พอประมาณ เรียกว่าฟุ้งเฟ้อไม่รู้จักพอเบียดเบียนตัวเอง แล้วก็เบียดเบียนเพื่อนด้วยนะคะ อันนี้ไม่ใช่พอประมาณ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ให้พอดีนะคะ สองความมีเหตุผลความมีเหตุผลหมายถึง การทำสิ่งใดก็แล้วแต่นะคะเราต้องพิจารณาที่เกี่ยวข้อง แล้วก็คาดว่าผลที่ได้รับมาเนี่ยจะต้องทำอะไรก็ได้ต้องมีเหตุผลไม่ใช่ พูดออกไปแล้ว แล้วก็ไม่รับผิดชอบในสิ่งที่เราพูดนะคะเราต้องพูดแล้วเราต้องกล้ายอมรับอันนี้เรียกว่า ความมีเหตุผลนะคะ ต่อไป มีภูมิคุ้มกันที่ดี เป็นยังไงมีภูมิคุ้มกันที่ดีมีภูมิคุ้มกันในตัวเราที่ดีต้องมีอย่างไรก็คือ หมายถึงสิ่งทำสิ่งใดก็ตามนะคะต้อง ขึ้นอยู่กับความถูกต้องนะคะ ต้องรอบคอบ ต้องรู้เท่าทันนะคะเพราะว่าเดี๋ยวนี้สิ่งแวดล้อมมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมตัวเมื่อมีอะไรเปลี่ยนแปลงเนี่ยเราจะต้องทำไมรับได้นะคะ เราก็จะต้องสร้างคุณภาพของตัวเราเองให้ได้คือสร้างจิตสำนึกของเรานะคะเราต้องเป็นคนมีคุณธรรมนะคะมีคุณธรรมมีความซื่อสัตย์คือเราทำอะไรลักเล็กขโมยน้อยอันนี้ถือว่าซื่อสัตย์ไหม ไม่นะคะถือว่าไม่ซื่อสัตย์นะคะ เราต้องมีไมตรีกับเพื่อนการที่เราจะได้ความจริงใจจากเพื่อนเนี่ยถ้าเราไม่จริงใจกับเพื่อนเราจะได้ความจริงใจจากเพื่อนได้ไหมไม่ได้เราเนี่ย ต้องมีความจริงใจเราต้องเคารพซึ่งกันและกันนะคะต้องมีความเพียรความพยายามมีไมตรีต่อกันมีความซื่อสัตย์เหมือนเราตอนนี้อาชีพของเราคืออาชีพอะไรนักเรียน เราต้องมีความซื่อสัตย์ในการเรียนเช่นวันนี้เราเรียนเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงครูให้ทำการบ้าน โอ้ยไม่ทำรอให้เพื่อนส่งให้ครบก่อนเดี๋ยวเราอาศัยดูในไลน์อันนี้ได้เรียกว่าความซื่อสัตย์ไหมรอให้เพื่อนส่งก่อนเดี๋ยวเราลอกเพื่อนอันนี้ก็ไม่ใช่ความซื่อสัตย์นะคะเราเป็นนักเรียนเราต้องมีความซื่อสัตย์ครูให้อ่านอ่ะเราก็อ่านเราอ่านด้วยเราจะได้รู้ถ้าเราลอกเพื่อนอย่างเดียวเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่า เราเนี่ยทำไมถึงผิดทำไมนะมันถึงผิดเพราะเราไม่มีความซื่อสัตย์อีกอย่างหนึ่งเราไม่ได้ดูเราก็เลยไม่รู้นะคะ ทีเนี้ยมีอยู่ด้วยกัน เท่าไหร่เมื่อกี้ครูบอกเท่าไหร่นะคะ3ห่วง2เงื่อนไข เงื่อนไขก็คือ2เงื่อนไขก็คือความรู้กับคุณธรรมนะคะความรู้คืออะไรความรู้ก็คือความรอบรู้ ความรอบคอบ รู้จักระมัดระวังนะคะถ้าคุณธรรมคุณธรรมก็คือความซื่อสัตย์ความขยันอดทนแล้วก็มีสติปัญญาที่เขาบอกว่าทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าเรามีสติ สติมาปัญญาเกิดนะคะเพราะฉะนั้นนอกจากมีสติแล้วเราต้องรู้จักคำว่าแบ่งปันอันนี้แหละเป็น หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่ ในหลวงรัชกาลที่ 9 ได้ให้เราไว้ว่ามีทั้งหมด3ห่วง3ห่วงประกอบไปด้วย อันที่1เดินสายกลางถูกไหมคะประกอบไปด้วยพอประมาณมีเหตุผลมีภูมิคุ้มกัน ในตัวที่ดีสองเงื่อนไขก็คือเงื่อนไขแรกก็คือเงื่อนไขด้านความรู้ ความรู้ก็จะต้องมีความรอบคอบมีความ รอบรู้ รู้จักระมัดระวังนะคะอันที่สองเงื่อนไขที่สองก็คือคุณธรรมก็คือคุณธรรมก็คือต้องมีความซื่อสัตย์ มีความขยันอดทนมีสติปัญญาและรู้จัก แบ่งปันนะคะวันนี้เราจะมีการบ้านอยู่ด้วยกัน5ข้อนะคะข้อแรกจะถามว่า เดินสายกลางหมายถึงอะไรนะคะให้นักเรียน ตอบไปเลยนะคะว่า ทางสายกลางเนี่ยหมายถึงอะไรนะคะข้อที่2พอประมาณ พอประมาณคืออะไร ต่อไปนะคะข้อที่3ความมีเหตุผล ความมีเหตุผลหมายถึงอะไรข้อที่4มีภูมิคุ้มกันที่ดีคืออะไรนะคะส่วนข้อที่5เสริมสร้างคุณภาพของคนหมายถึงนะคะวันนี้เราจะมีการบ้านอยู่ด้วยกัน5ข้อนะคะให้นักเรียนทำการบ้าน ลงในสมุดนะคะ ทำลงในสมุดเขียนวันที่ด้วยนะคะว่า วันนี้วันที่เท่าไหร่นะคะเราเรียนวันที่เท่าไหร่อย่าลืมเขียนนะคะทำการบ้านเสร็จแล้วให้นักเรียนเขียนชื่อข้างล่างด้วยว่าเป็นของใครนะคะเพื่อเป็นหลักฐานนะคะส่วนอาทิตย์นี้ เอาไว้แค่นี้นะคะเดี๋ยวอาทิตย์หน้า เราจะมาเจอกันใหม่นะคะพร้อมกับเฉลยอันนี้นะคะอาทิตย์นี้ แค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียน